ใหม่ของเรานะครับผมใจกลางห้วยขวางนะครับผมห้องใหญ่บิ๊กเบิ้มนะครับกับ The Peak คอนโดรัชดาห้วยขวางนะครับผม ตามเข้ามาเลยครับผมเราเข้าประตูมานะครับเราก็จะพบกับในส่วนของเคาน์เตอร์ครัว built-in นะครับผม built-in มาให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ครับสามารถจะวางตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นสูงได้เลยนะครับสูงและใหญ่ได้เลยนะตรงนี้นะครับเทียบกับตัวผมแล้วนะครับ มีนะครับซิงค์ล้างจานมาให้นะครับมีที่วางของมาให้นะครับแล้วก็มี นะครับ ใส่ของได้เยอะเลยนะครับ ที่เก็บของนะครับด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็มีเตาไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่ดูดควันมาให้เรียบร้อยนะครับผมถ้าจะทำกับข้าวนะก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลยนะครับถัดมาเลยนะครับผมก็จะเป็น โต๊ะกินข้าวนะครับขนาดเราจัดมาให้ขนาด4ที่นั่งเลยนะครับเนี่ย นะครับมีห้อยโคมไฟมาให้ครับเพิ่มความเก๋ๆนะครับ กินข้าวท่ามกลางดินเนอร์นะครับใต้แสงโคมไฟนะครับผม หรือว่าจะนั่งทำงานตรงนี้ก็ได้นะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ได้เลยนะครับ เรามีติดลูกเล่นนะครับกระจกมาครับ ให้ห้องไหนดูกว้างขึ้นด้วยนะครับ เพิ่มความสวยให้ห้องอีกทีอีกด้วยนะครับเนี่ย โต๊ะนะครับผมคุมโทนนะครับ เพิ่มความหรูหราให้ห้องนั้นนะดูลายหินอ่อนนะครับผมโต๊ะนะครับ กับเก้าอี้นะครับสีเทานะครับ ได้ความหรูหรานะครับ มาที่ส่วนนี้ครับผมส่วนโซฟานะครับ ก็จะจัดเป็นตัว L มาให้ครับสำหรับ3ที่นั่งได้เลยนะครับของนี่คือเราให้หมดตามนี้เลยนะครับเนี่ย ตรงนี้คือสามารถแยกชิ้นได้นะครับ แล้วก็โต๊ะกลางขนาดใหญ่เลยนะครับ ผนังก็เก๋ๆครับติดรูปเก๋ๆนะครับเราก็เล่นลูกเล่นกับตรงนี้นะครับผมเป็นคิ้วไม้นะครับ แล้วก็ระเบียงนะครับตรงนี้ระเบียงนี้คือจะยาวจากห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องเล่นคือยาวเชื่อมต่อกันเลยครับผมระเบียงตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น4นะครับผมเราก็ได้วิวประมาณนึงครับผม ไม่อึดอัดนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางทีวีนะครับ จะวางทีวีตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ใส่ของข้างด้านบนแล้วก็ด้านล่างได้นะครับ มีที่เก็บของมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้คือ เราดูที่พื้นด้วยนะครับตรงนี้พื้นนี่คือเราเปลี่ยนใหม่เป็นพื้นกระเบื้องยางให้นะครับในส่วนของครัวครับก็จะเป็นพื้นกระเบื้องนะครับแกรนิโต้นะครับ ก็คือไม่ต้องกังวลว่าทำอาหารแล้วหกเลอะเทอะนะครับเพราะว่าตรงนี้คือเช็ดทำความสะอาดง่ายเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการบวมน้ำนะว่าตรงนี้จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็มีครบนะผมมีอ่างล้างหน้านะครับกระจกบานใหญ่นะครับมีโถสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็ตรงนี้คือเป็นส่วนของอ่างน้ำนะครับ มีติดเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้แล้วนะครับ ถัดมานะครับผมเรามาดูห้องนี้นะครับ เป็นห้องอะไรนะครับ ห้องนี้คือเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับผม สำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่แบบตู้เสื้อผ้ามันยังไม่พอก็มาใส่ห้องนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ใส่ตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมนะครับบิวได้เลยนะครับเดี๋ยวจะวางของนะวางเสื้อผ้า นะครับวางอ c เซสซอรี่อะไรในห้องนี้ได้นะครับ ถ้าแบบว่าจะขายไลฟ์สดขายเสื้อผ้านะก็ยังได้นะห้องนี้นะครับ เรามาดูกันต่อในห้องนี้ก็คือห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี่คือเราก็บิวนะครับตู้เสื้อผ้ามาให้นะครับ มีนะครับกระจกนะครับแต่งหน้าแต่งตัวได้นะครับ ก่อนออกจากห้องนอนมาแต่งดูกระจกตรงนี้ได้นะครับ ถัดมาตรงนี้ครับเราก็ มีจุดตรงนี้ให้แต่งหน้าตรงนี้ได้นะครับ built-in มาให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ของอะไรได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย นะครับมีเก้าอี้สตูมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็คือเป็นระเบียงนะที่ว่าเชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นนะครับผม ติดแอร์ติดผ้าม่านกัน UV 2 ชั้นมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเตียงพร้อมที่นอน 5 ฟุตนะครับ เราก็จัดมาให้ครบหมดเลยนะครับ หมอนนี่ก็ให้แถมให้หมดเลยนะครับ มีการติดรูปเก๋ๆนะครับ แล้วก็ข้างเตียงนะครับ แล้วก็ยังมีวางของได้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะชาร์จแบตมือถืออะไรวางตรงนี้ได้นะครับ มีห้อยโคมไฟนะครับผมเพิ่มความสวยงามนะครับ มีปลั๊กนะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับผม ไม่ต้องแย่งกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าแฟนกันนอนด้วยกันนะคือ แย่งกันแบ่งกันชาร์จได้เลยนะ ครับผม นี่เราก็ตกแต่งครับสไตล์มินิมอลนะครับ modern minimal คุมโทนนะครับผมสี ครีมขาวน้ำตาลนะครับ เราตกแต่งใหม่หมดให้ทุกอย่างตามนี้เลยนะครับผม กับคอนโดนะครับผมก็คือชื่อว่า The Peak Condo รัชดาห้วยขวางนะครับ ทำเลดีมากครับผม ประมาณแค่ประมาณ 1 กิโลครับก็สามารถเดินทางถึงรถไฟฟ้าใต้ดินห้วยขวางได้แล้วนะครับ สามารถถ้าเกิดมีรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็จะออกไปทางเหม่งจ่ายนะครับ หรือว่าไปทางลาดพร้าวก็ยังได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังใกล้ห้างหลาย ๆ ที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีรัชดานะครับโลตัสฟอร์จูนนะครับเซ็นทรัลพระราม 9นะครับ ก็สะดวกมากครับ ภายในเวลาไม่เกิน 10 นาที 15 นาทีก็เดินทางถึงแล้วนะครับผม กับห้องนะครับขนาดเรียกว่าใหญ่มากนะครับ 46.44 ตารางเมตรนะครับผม เรียกว่าเป็นห้อง one bed plus นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยให้เยอะเลยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ แล้วเราค่อยมาดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะไปห้องไหนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ